Round 3 Game 2 人間ダーツปากกระเป้า
มา
ผมให้โอกาสคุณเล่นมุกตลกอีกหนึ่งมุกครับ เชิญครับ
อีกมุกหนึ่งใช่ไหมฮะ
อีกหนึ่งมุกจัดมา
อีกมุกหนึ่ง
ประเทศอะไรขับรถเร็วที่สุด
ประเทศอะไรขับรถเร็วที่สุด
อ่ะ
ประเทศไทย
ไม่ใช่
พม่า
ไม่ใช่
เมกา
ไม่ใช่
อ้าว
แล้วประเทศอะไร
มาเล
มาเลไง
โอ้มาเลเซีย
ตลกไหม
เป็นไงครับคุณสุกัส
มีแรงกว่านี้อีกไหมฮะ
มีอีกไหม มีแต่อย่าพึ่งนะ โอ้โหเมื่อกี้เกือบหลบไม่ทันคุณสุกัสครับ
ครับผม
พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้อง อย่าหยุดร้อง
ครับ
ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณสุกัสพร้อมกับเพลงออดแอดคร
เชัิญ
บ
Killer Karaoke สตาร์ท
ออดแอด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 ออดงอของเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคงเกี้ยวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคนออดแอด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 เบอร์เธอนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรเมื่อไม่แฟนแล้วฉันก็เจ็บเพราะอินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์ที่เฟซบุ๊กวันอัดแต่งตัวจิตใจให้โทรให้หนาทุกวันมีแฟนเธอและอับดันโอ้ย ออดแอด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 จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ตัวฉันใช่เลย ที่หูทวีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแต่พี่จะไม่อยู่เฉย แม่สัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่เรือจะตายไปแต่แม่วันนี้เลยพี่ไม่มีอะไรมาก่อน จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร คือล่องเรือเหนือล่องใจ พกติดตัวไว้กับตัวฉันใช่เลย ขี้หูเธอมีพี่ก็แค่ ขี้ตาเธอแฉพี่จะไม่อยู่เฉย แม่สัตว์กัดต่อยจะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่แม่วัน เชื่อใจ เฮ้ยพอ ไปโกรธใครกันมาเนี่ย
โอ้โหเป็นไง มา อันนี้เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ฝืดแต่ตอนนี้ขอถามอีกทีเมื่อกี้ที่เขาโดนเนี่ยตลกไหม มันต้องอย่างนี้
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง